มีไร่กาแฟนะครับประตูสู่ภาค
ครับ
มี
ใต้
มีขึ้นโขนชิงธงด้วยนะคะ
ไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟแล้วก็หาดไซรี
ดีกล้วยเล็บมือครับ
ดี แล้วก็ขึ้นชื่อรังนก
ลังนก
กาแฟขี้ชะมดลืมไปแล้วเหรอ
ค่ะ
ที่นั่นนะปะทิวอ่ะปะทิว
แต่ละจังหวัดนี้ก็มีของดีขึ้นชื่อเลยนะคะ
อ่ะมาพร้อมไม่พร้อม อ่ะมาแล้ว
ออกไปแล้วครับพี่น้องครับ
หามาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับหรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงคนสวยเมืองเพชรคนสวยจากเพชรบุรีครับเรือดังเรือดีจากเมืองเพชรบุรีครับใส่เสื้อใส่เสื้อสีฟ้าแต่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดังเรือดีจากหลังสวนจุมพรครับดูที่ว่าหลังสวนจุมพรอยู่ร่องน้ำน้ำเงินแต่ใส่เสื้อสีแดงดูที่ว่าไหนหัวไหนหัวนั้นชื่อแปลกกับเขาเพราะว่าชื่อแป้งสุพรรณ
เพลงสุพรรณจะทำได้หรือไม่มาเจอกับจ่าภาษาชนครับพี่ไทยชนทัศสีบอกว่าไอ้หนูสู้เขาเว้ยไอ้หนูสู้แล้วคนสวยมันเป็นใส่เสื้อสีน้ำเงินแต่อยู่ร่องน้ำสีแดงจะพายแรงแซงหนีได้ไหมพรนัตราก็บอกว่าถ้าพายอย่างนี้ไม่ยนไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างกันต่างคนต่างพายแล้วจ้า
เอาละครับพรนภัสรามีเท่าไหร่ใส่บอลคนบ้านเราดูเยอะไว้คนเพชรบุรีก็ดูเยอะเอาละครับคนสวยคนสวยพรนราใส่ให้หมดครับใส่ให้หมดใส่ให้หมดต่อไปมีโอกาสมาเที่ยวปทุมกันอีกแล้วจ้า
เอาละใส่ใจหมดหมดมีกันดีดีแบบนี้คนคนสวยว่ายังไงคนสวยนภัสราคนสวย
นภัสรา
คนสวย
นภัสรา
คนสวย
นภัสรา
คนสวย
เออ
เข้าเส้นชัย หรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันจังหวะผมก็พริบตาพอดีสามท่านคิดว่าเดี๋ยวหรือรอรอธงรอการตัดสินก่อนไหม
เป็นไง ครับผม
ได้ค่ะ
ไม่ไม่กล้าฟันธงครับเดี๋ยวผิดหงายท้องเดี๋ยวหงายท้อง
เออ ไม่กล้านะ แม่หลังจากมีใบเหลืองจากคู่เมื่อกี้นี้ใส่กันเต็มเก้เลยเนี่ยนี่คือสุดยอดแล้วนะครับมันต้องอย่างนี้สู้กันให้สมศักดิ์ศรี
โอ้ แต่ละลำเข้ามานี่เป่าปากเลยนะคะ
ตำแหน่งที่ห้าตำแหน่งที่เจ็ดไม่ถือว่าตำแหน่งที่หนึ่งไม่สำคัญละ
ค่ะ
ใส่เสื้อคนละสีอยู่ร่องน้ำคนละสีก็ต้องใส่กันเต็มที่นะอ่าเดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกทีหนึ่ง นะครับแต่เรือเขาพายเร็วแต่เราดูภาพ slow motion
ค่ะกองเชียร์ก็รออยู่เหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะลำไหนกันแน่นะ
อ่า อ่า ผมชอบกองเชียร์ตรงหน้าผมเนี่ยโอ้โหกรี๊ดกันอย่างเรียกว่ามีคอนเสิร์ตเรียกว่าอะไรนะแจ็คสันหวังมา
ค่ะ ค่ะ
นี่เรามาดูภาพช้ากันระหว่างเรือคนสวย
ครับ
เมืองเพชรกับพรนภัสรา แม่
เป็นช่วงที่สามร้อยเมตรมาแล้วนะคะ
ครับ เขาเรียกว่าถอนอูถอนอูไม่มีใครยอมใครครับพายทีพายที ปรากฏว่าน่าจะ
อ้าว มีตารางเข้าตารางดู เปิบเปิบโอ้โห
ล่องน้ำแดงครับ
ตกลงว่า
คนสวยเมืองเพชรล่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะครับ
คน